เปิดคลิปมาวันนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางเลยนะครับ ตอนนี้อยู่แถวแถวบ้านแพ้วแล้วนะครับ ก็กำลังเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ เริ่มต้นของวันก็เจอแดดจ้าๆท้องฟ้าสดใสก้อนเมฆสวยๆแบบนี้นะครับจอดรอไฟแดงก็อดใจไม่ไหวที่จะต้องถ่ายคลิปก้อนเมฆสวยๆแบบนี้ เก็บไว้สักหน่อยแล้ว พอขี่มาไม่นานเราก็ดีใจว่าถึงจุดหมายปรากฏว่ามาผิดจุดนะครับจุดที่กางเต็นท์จะต้องเป็นสะพานแขวนแก่งกระจานนะครับ มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงฝนตกลงมาอย่างกระหน่ำไม่ต้องให้ผมได้เลือกพื้นที่กางเต็นท์เลยนะครับ ต้องรีบกางทันทีนะครับ ขณะนี้ก็กำลังเช็ดกาวชีตอยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับกางเต็นท์ท่ามกลางสายฝนของแท้ เช็ดกาวชีตให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ใส่ inner ข้างในนะครับคืนนี้เราจะได้มีที่นอนนะครับพอกางตรงนี้เสร็จก็ฝนก็หยุดตกชั่วครู่นะครับ เพื่อที่จะให้ผมได้มีโอกาสไปตอกสมอบกแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันฝนนะครับประมาณนี้นะครับตอนแรกผมชอบลองกาวชีตสองชั้นนะแต่ว่าอันนี้ฉุกละหุกมากก็ชั้นเดียวครับมาดูกันว่าคืนนี้จะนอนพื้นแห้งๆหรือจะได้นอนพื้นเปียกๆนะครับสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับแต่มาถึงก็คือยังไม่ได้นั่งพักเลยกะว่าจะไปเดินถ่ายคลิปชิวๆแต่ว่าฝนตกลงมาก่อนนะครับต้องจัดการข้าวของตัวเองให้เสร็จหลังจากนั่งพักไปแล้วก็นำ inner ออกมากางนะครับจะต้องรีบกางให้เรียบร้อยก่อนที่ฝนจะตกลงมาอีกรอบนึงนะครับตัวเต็นท์ที่กางอยู่นี้ก็เป็น Nature High นะครับ Cloud สอง Pro นะครับตัวเต็นท์สามารถแยกกางทั้งจะกาง inner ก่อนก็ได้แล้วค่อยกาง flysheet หรือจะกาง flysheet ก่อนเพื่อที่จะกันแดดกันฝนแล้วค่อยกาง inner ทีหลังก็ได้นะครับค่อนข้างมีลูกเล่นในการใช้งานนะครับอเนกประสงค์รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสใช้เต็นท์ตัวนี้นะครับทำให้ได้รู้ว่าฟังก์ชันการใช้งานของมันมีมากกว่าที่คาดไว้นะครับอย่างเช่นสถานการณ์วันนี้ก็เป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้เลยครับขณะที่ขับรถมาระหว่างทางแดดจ้าท้องฟ้าสดใสก้อนเมฆสวยงามไม่คิดมาถึงจะตกกระหน่ำไม่ให้ตั้งตัวเลยนะครับในความสถานการณ์ที่อึดอัดและต้องคิดและตัดสินใจทันทีก็ทำให้เราได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับในการท่องเที่ยวแล้วก็ได้อรรถรสเพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวคืนนี้จะเป็นยังไงก็ค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับก็นั่นแหละครับหลังจากที่ผมรีบกาง inner ให้เสร็จได้ไม่นานแล้วก็นำข้าวของเข้ามาข้างในนะครับฝนก็ตกลงมาแบบกระหน่ำอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะหยุดแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ